สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทีมงาน สาวกบูเต้ไวท์นะครับ คนที่ยังไม่เคยมาลองใช้นะครับ ก็ใช้ได้นะครับไอตัวที่ผมบีบอยู่เนี่ยก็คือเป็นการรีวิวโฟมนะครับ โฟมแตงกวานะครับ ล้างหน้านะครับ ก็ วันนี้มาตั้งร้านตากแดดที่ ตลาดโรงเกลือนวนครนะครับ ก็ล้างได้เลยฮะ เราจะไม่สนใจว่าครีมตากแดดได้หรือเปล่านะครับ วันนี้ให้เห็นกันจะๆเลยนะครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิป ล้างหน้าด้วยโฟมของบูเต้ไวท์นะครับเซตเล็กนะครับเซตเล็กเนี่ยจะมีทั้งโฟมมีทั้งกันแดดครีมบำรุงและมีครีมทากลางคืนนะครับครบเซตเลยหกร้อยเก้าสิบบาท พกไปได้ตลอดนะครับใช้ได้ตลอดวันนี้ พี่ก็มาล้างด้วยโฟมนะครับเพราะว่าไปขายของที่โรงเกลือนวนครนะครับอันนี้ล้างไปแล้วรอบนึงนะครับนี่จะล้างอีกนะครับ ทำไมถึงล้างบ่อยนะฮะ ถ้าไม่ล้างบ่อยเนี่ยหน้าเราก็จะ ไม่สะอาดนะครับ
ก็หยอดสองบาทนะครับ หยอดเหรียญสองบาทล้างนะครับ นะครับมัน มันก็ ล้างทั่วไปนะครับ เรามาจัดตลาดนะครับ เราต้องมาจัดตั้งแต่ตอน บ่ายโมงนะครับ เพื่อที่จะมาจับล็อกนะครับ ก็ไม่ไม่ได้ครับกับแสงแดดแต่เราก็ทาได้นะครับปกป้องผิวหน้าเราได้ครับ เนี่ยครับ น้องๆเขา เอาให้ดูกันไปเลยว่าเอ้ยไอ้พ่อค้าเนี่ยมันตากแดดเนี่ยมันใช้ได้หรือเปล่า